อาหารมื้อเช้าวันนี้ ผัดบวบทานกันค่ะ หลังจากที่ส่งเด็กๆไปโรงเรียนกันหมดแล้ว ย่าทัยก็จะได้เวลาทำอาหารทานเองมื้อเช้าแล้วค่ะ วันนี้ก็ได้บวบมาหนึ่ง ลูก ซื้อจากตลาดมา แล้วก็ มาหั่นเฉียงๆเลยค่ะ ผัดบวบก็เป็นเมนูที่ง่ายอร่อยด้วย ได้ประโยชน์ทานง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆ เราก็นำบวบนี่แหละมาหั่นเฉียงๆ ได้แล้วหนึ่งจานสำหรับมื้อเช้าวันนี้ ย่าทัยก็จะชอบทำอาหารทานเอง ไม่ต้องออกไปซื้อข้างนอกทานเลยค่ะเพื่อนๆ จะชอบทำเองมากกว่า ชอบแบบไหน ชอบรสชาติไหนเราก็สามารถที่จะมาทำทานเองได้เลยค่ะ ไม่ต้องยุ่งยากทำง่ายๆ แล้วก็ มีประโยชน์ด้วย ผัดผักเป็นเมนูที่ทานดีมีประโยชน์ค่ะ วันนี้เราก็ใส่เนื้อหมู กระเทียมลงไปคั่วให้หอมๆ แล้วเดี๋ยวเราจะก็ใส่บวบเข้าไปค่ะ ผัดหมูให้สุกเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะ ใส่ไข่ลงไปอีกสักหนึ่งฟองค่ะเพื่อนๆ ผัดหมูให้สุก กับกระเทียมก่อนค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ไข่ลงไปค่ะ สำหรับย่าทัยเป็น เมนูที่ชอบค่ะ ผัดบวบเนี่ย ใส่บวบลงไปเลย วันนี้ทานคนเดียวค่ะ อยู่บ้าน เด็กๆเขาก็ไปทำงานกันไปโรงเรียนกันหมดแล้วย่าทัยก็จะอยู่บ้านก็จะทำอาหารทานเอง ทำง่ายๆปรุงง่ายๆ ไม่ต้องอะไรมากมาย อร่อยด้วย ชอบแบบไหนก็ทำทานเลยค่ะ อาหารบ้านเราก็จะหาซื้อได้ง่ายนะคะ ผัก ผลไม้เยอะแยะเลย เวลาไปตลาดเลือกไม่ถูกเลยว่าจะกินอะไร แต่ที่ชอบเลยก็คือ ผัก ต้องซื้อผักมาตุนไว้เยอะๆ ที่นี่อยู่ไกลตลาดหน่อยค่ะ เวลาจะออกไปตลาดนี่ก็ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยสะดวกเหมือนบ้านที่กรุงเทพที่ชลบุรีเนี่ย ต้องรอให้ลูกพาออกไปซื้อ เมื่อวานก็ ซื้อมาหลายอย่างแล้วก็มาทำเป็นเมนูผัดบวบ ทำทานง่ายๆเลยค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ตักใส่จานพร้อมทานเลยค่ะ ตักข้าวสักทัพพี ทัพพีครึ่ง สำหรับมื้อเช้าวันนี้ ย่าทัยก็จะทานข้าวแค่2มื้อค่ะ เช้าแล้วก็บ่าย จะไม่ทานมื้อเย็นเลยค่ะ มื้อเย็นก็จะมีผลไม้บ้างเล็กๆน้อยๆ แค่นี้ก็อิ่มแล้วค่ะ อยู่ได้แล้วทั้งวันสำหรับวันนี้ ข้าวผัดบวบ ใส่ไข่ใส่หมูอร่อยมาก ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน อย่าลืมกดหัวใจ กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็มาทานผัดบวบกันค่ะ ร้อนมากเลยค่ะ ผัดใหม่ๆ อร่อยค่ะ